สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผม Furora Erikusa นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลหน้าหนาวนะฮะก็มีกิจกรรมใน Team Fortress ขึ้นมาชื่อ End of The Line ไม่กิจกรรมเดอัปเดตนะครับเป็นอัปเดตCommunity นะเริ่มแรกเลยครับก็จะมี soft film ตัวใหม่ออกมาครับซึ่งก็มี trailer เคยบอกไปแล้วว่ามันจะเป็น soft film ที่ค่อนข้างอลังการนะครับตามความคิดของผมนะฮะที่เห็น trailer แบบโอ้โห Scout แม่งเท่ว่ะแม่งกระโดดได้ด้วยอะไรเงี้ยทีนี้พอตัวเต็มออกมาจริงๆผมผิดหวังค่อนข้างจะปานกลางนะครับเพราะว่าความขลังใน trailer กับตัวจริงนี่มันคนละอย่างกันเลยนะครับแต่ก็ยังมีบางฉากที่ทำให้ขำได้อยู่นะครับฉากที่ Scout กระโดดขึ้นไปบนรถไฟนี่ก็พอลุ้นอยู่นิดนึงนะต่อมาครับคือ taunt ของ Pyro ครับ The Push Party ฮะ taunt นี้ก็จะเป็นคล้ายๆ Engineer แหละครับ ที่จะไปนั่งโดบเหล้าแต่อันนี้เป็นเล่นในสระน้ำจำลองนะต่อมาคือ Crossing Guard นะครับก็เอาไว้ตบเฉยๆแหละไม่มีอะไรรูปร่างก็ตามนี้เลยเอฟเฟกต์ unusual ใหม่2อันนะฮะก็คือเป็ดกับดวงอาทิตย์ซึ่งของพวก taunt หรือว่าไอ ป้ายเนี้ยป้ายรถไฟเนี่ยแล้วก็เอฟเฟกต์ unusual จะเปิดได้ในกล่อง End of the Line เท่านั้นนะครับแล้วทางวาก็ได้ขายโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์ก็คือ ภาพอะไรภาพใหญ่ที่เอาไว้แปะตามผนังนะฮะ ขายอยู่ที่25 ดอลนะฮะไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ก็45 ดอลไซส์เล็กนี่ก็ไม่เล็กนะครับก็ถ้านำภาษีเข้าไทยก็ ค่าจะส่งจากต่างประเทศก็40กว่าดอลครับเข้าไทยอีกก็กลายเป็น65บวกภาษีผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่คิดครึ่งหนึ่งน่าจะไม่เกินหมื่นนะครับแล้วก็เสื้ออีกนะโอ้โหแม่งโคตรแพงเลยนะครับพอเข้าเกม Team Fortress มาเนี่ยก็จะขึ้น เป็นรูปเป็ดตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะตามภาพนะฮะเป็ดตัวนี้ราคา159 บาทก็ถ้าซื้อมามันก็จะเก็บเวลได้นะครับถึงเวล5นะฮะ max เต็มที่เวล5สามารถเก็บเป็ดได้นะสะสมเป็ดได้นะครับจากเพื่อนที่ตายหรือว่าเก็บจากศัตรูนะครับมันสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับอ่ะก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันแค่นี้พอต่อมาคือกล่อง End of the Line ครับซึ่งมานานแล้วและคีย์ที่เอาไว้เปิดกล่อง End of the Line เท่านั้นครับและที่เหลือก็คงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ขอจบการอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายฮะ